4 ต่อ 4ข้าอาจจะสู้ไม่ได้ แต่ถ้าเป็นแบบนี้ล่ะ พลังโอเมก้าแยกร่าง infinity
อะไรกันเนี่ย เจ้าดาร์กไซด์แยกร่างออกมาเยอะขนาดนี้ ท่านเทพจะสู้ไหวไหมเนี่ย
ต่อให้โคตรเทพมา แกก็ยังสู้ข้าไม่ได้หรอก ท่านซุดจะเอาอย่างไรดีครับ มันถล่มพวกเราเละเลย มันแยกร่างออกมาเยอะขนาดนี้บรูซเวล พวกท่านเอามาเธอร์บ็อกออกมา เราจะอาศัยพลังของมาเธอร์บ็อกปราบปีศาจตนนี้ให้เด็ดขาด ได้ครับท่านซุส ได้ยินแล้วใช่ไหมพวกเรา วิกเตอร์ อาร์เธอร์ ไดอาน่า ช่วยพยุงมาเธอร์บ็อกให้ท่านซุสด้วย อย่างนั้นแหละดีมาก คราวนี้เข้ามาเลยดาร์กไซด์วาระสุดท้ายของเจ้ามาถึงแล้ว อโพคาลิส เปิดโหมดทำลายล้าง
เทพซุสใช้พลังของมาเธอร์บล็อกเพิ่มอานุภาพดูดดาร์กไซด์และลูกสมุนมากักขังไว้ในกล่องมาเธอร์บ็อกที่เป็นสิ่งจองจำอสูรร้ายไปชั่วนิรันดร์ เมื่อดาร์กไซด์โดนดูดลงในกล่อง ดาวอพอคาลิปส์ก็ได้ทำการประทุพร้อมที่จะระเบิดในอีกไม่ช้า เพราะดาร์กไซด์ป้อนคำสั่งระเบิดด้วยเสียงทำลายดาวอพอคาลิปส์ก่อนวาระสุดท้ายที่เขาจะเข้าไปถูกจองจำอยู่ในกล่องมาเธอร์บ็อก
เจ้าดาร์กไซด์ถึงมันจะโดนกำจัดลงไป แต่ก็ไม่วายวางกับดักทำลายทุกชีวิตบนดาวดวงนี้ ดูสิ มันกำลังจะระเบิดแล้ว แล้วเราจะกลับโลกยังไงดีเนี่ย ในเมื่อยานของเราโดนทำลายพังไปหมดแล้ว ไม่ต้องกลัวนะอันเฟรส ทุกคนขึ้นมาบนพลังแหวนแห่งกรีนแลนเทิร์นก่อนเร็ว ฉันสร้างมันไว้แล้ว ฉันจะพาพวกท่านไปจากดาวดวงนี้เอง
งั้นเรารีบไปกันเถอะทุกคน ขอบคุณมากนะคะ ท่านยารันเกิล
เราจะนำทางพวกท่านไปยังโลกมนุษย์เอง ยารัน พาพวกเขาเข้าไปในประตูมิตินี้เถอะ
ขอบคุณพวกท่านเทพทั้งสาม ท่านซูส ท่านเอลิส และเทพีอเทมิสมากเลยค่ะ
โลกของเรากลับมาสงบสุขเหมือนเดิมสักทีนะทีนี้ แม่ ลูอิส
ที่รัก คุณกำลังจะได้เป็นพ่อคนแล้วนะคะ
จริงเหรอที่รัก ลูอิส ผมดีใจจังเลยอะ <laughs> แบบนี้พวกเราต้องฉลองกันแล้วครับ <laughs> บรูซ เรื่องทั้งหมดมันก็เป็นอย่างนี้ ลูอิสเรนคือกุญแจ คราวนี้ฉันวิ่งมาทันเวลาพอดี ตามเวลาที่กำหนดไว้ ฉันฝากความหวังช่วยโลกมนุษย์ให้พวกเราจัดการด้วยนะ ฉันไปก่อนละ ทุกคนยังอยู่ดีใช่ไหม ฉันเพิ่งกลับมาจากอดีต ไปเปลี่ยนแปลงอดีตมา ดูทุกคนมีความสุขดีนะ แบรี่ นายเป็นอะไรไปน่ะอำเล่นอีกแล้วนะ มันไม่ใช่เรื่องที่จะล้อเล่นนะแบรี่ แบรี่เป็นอะไรไหม เมื่อกี้นายยังดีๆอยู่เลย ทุกๆคนยังมีชีวิตอยู่จริงๆด้วย <laughs> ฉันดีใจที่สุดเลย
อาแบรี่ เป็นอะไรไปครับ หายใจลึกๆนะครับอา
เธอคือโจเอล ลูกชายของคลาร์กและลูอิสนี่ความทรงจำใหม่ๆ มันเริ่มเข้ามาในสมองฉันแล้ว นี่คงเป็นเอฟเฟกต์ที่ฉันวิ่งไปแก้ไขเหตุการณ์ในอดีต และพวกนายทำมันสำเร็จแล้ว ดีใจจริงๆ <laughs> และแล้วเขาก็กลับมาเป็นแฟลชผู้ย้อนอดีตในคราวนั้น
<laughs> ใช่จริงๆด้วย ใช่จริงๆด้วย
<laughs> เล่ามาแบรี่จำอะไรได้เล่ามาให้หมดเลย
โปรดติดตามชมได้ใหม่ในตอนต่อไป และขอคนละ1 Subscribe 1 ไลค์ 1 แชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ